สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้าครับ ก็มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงให้กับคุณภูมิพรนะครับ อยู่บ้านหนองไผ่แบนนะครับ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองไผ่แบน อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ปั๊ม submerse ที่เราลงกันไปนี่ก็เป็นตัวระบบไฮบริดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ให้น้ำอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คิว ส่งสูง หกสิบห้า เมตรนะครับ ส่วนแผงเราใส่กันไปสี่แผงนะครับ ตอนนี้เงาแดดมันบังนะครับ ที่เราลองกันอยู่ตอนนี้เป็นไฟฟ้านะครับผม ท่อเราลงกันไปเป็นท่อนิ้วครึ่งแล้วครับ เราลงกันไปทั้งหมดก็แปดท่อนครึ่งนะครับ น้ำที่เราเจออยู่ที่สิบเมตร ความลึกของบ่อสามสิบหกเมตรนะครับ อันนี้ก็ลองน้ำกันมาได้พักน้ำไม่มีกระตุกนะครับ น้ำใช้ได้นะครับ ตอนที่เงาเงาต้นไม้ต้นนี้ไปบังนะครับ ไปบังแผง ก็ใช้ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน น้ำดีนะครับ ใช้ได้เลย แต่น้ำช่วงออกใหม่ๆมันจะขุ่นซะหน่อยนะครับ สักพักเดี๋ยวก็จะใส นี่นะครับ แผง ว่าต้นไม้ก็เยอะนะครับ โครงสร้างเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังจะลงสายกาวนะครับ พอดีลองน้ำกันอยู่ ด้านหลังก็มีระบบกันจิ้งจกกันแมลงไว้ให้นะครับ ตอนนี้เราลองไฟฟ้าเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ไฮบริด ก็จะมีเบรกเกอร์เสิร์ชกันฟ้านะครับ แถบซ้ายมือนี่ก็จะเป็นของโซลาร์เซลล์นะครับ ขวามือก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วก็มีปลั๊ก power นะครับ ให้นะครับ ด้านหน้าเราก็จะมีตัวกันไฟเกินให้นะครับ มีเกโวลต์บอกระดับให้นะครับ นี่นะครับ ก็คุณลุงก็มาดูหน้างานนะครับ น้ำนิ่งดีนะครับ ตอนนี้ใช้ได้นะครับ แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ครับ นี่แผงนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาดูติดตามในเพจเราได้นะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับ ติดตามเราได้ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ มาดูได้เลยนะครับ เรามีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับ เกี่ยวกับสินค้าการเกษตร ระบบบ่อบาดาลแผงโซลาร์เซลล์ทุกชนิดนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ